เธอคือน้องสาวนาย
เมื่อคิมชินรู้ว่าซันนี่เป็นน้องสาวที่กลับชาติมาเกิดจริงๆ เขาจึงรีบไปหาซันนี่แล้วกอดเธอด้วยความคิดถึง แต่ว่ามันทำให้ซันนี่ตกใจ เธอสงสัยว่าคิมชินเป็นอะไร ยมทูตก็บอกว่าเขาเป็นพี่ชายคุณในชาติที่แล้วครับ แน่นอนว่าซันนี่ไม่เชื่อ เธอคิดว่ายมทูตแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะได้เจอเธอ
คงคิดถึงฉันมากแล้วสิ
คิมชินก็เลยพูดขึ้นมาว่า นี่เจ้าจำอะไรไม่ได้เลยหรือ ก็ได้ ฉันจะยอมฟังคุณ ซันนี่จึงถามว่าเมื่อชาติที่แล้วเธอเป็นยังไง
เจ้าเป็นพระมเหสี ส่วนข้าเป็นนักรบ
อ๋อ นักรบกับพระมเหสีงั้นเหรอ คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย รีบออกไปจากที่นี่เลยนะ ระหว่างนั้นอึนทักได้กลับมาพอดี
มีอะไรกันเหรอคะ
ซันนี่อารมณ์บ่จอยจึงเดินไปหลังร้าน อึนทักจึงถามคิมชินว่าเกิดอะไรขึ้น คิมชินก็ไม่ยอมบอกเธอด้วยนะว่ามีเรื่องอะไร หลังจากนั้นคิมชินก็มาหาซันนี่ทุกวัน แล้วก็เอาของที่น้องสาวชอบมาให้เธอ ก็รู้ทั้งรู้นะว่าซันนี่จำชาติที่แล้วไม่ได้ แต่จะให้ทำยังไง ก็คนมันคิดถึงน้องตัวเองอ่ะ คิดถึงไม่ผิดนะ ผิดตรงที่ไม่อธิบายอะไรให้อึนทักฟังเลยสักคำ อึนทักจึงมาระบายความในใจให้ดอกวาฟัง เธอรู้สึกผิดที่คิดว่าสองคนนั้นอาจจะเคยคบกัน เพราะว่าคิมชินไปหาซันนี่ทุกวัน ดอกวาจึงบอกว่า
นั่นเพราะว่าเจ้านายเธอเป็นน้องสาวของอาฉันในชาติที่แล้วไง
หืมชาติที่แล้วอะไรกัน แล้วพี่รู้ได้ยังไง นี่ ฉันจะบอกความลับให้เอามา อายมเขามีพลังมองเห็นชาติก่อนได้ เวลาจับมือใครก็ตาม พวกเขาคงจับมือกัน และอายมก็มาบอกอาฉัน ตามนั้น
จริงด้วยค่ะ ฉันเห็นพวกเขาจับมือกัน
ทางด้านคิมชิน เขามาถามยมทูตเรื่องซันนี่ นายแน่ใจใช่ไหมว่าเธอเป็นน้องสาวของฉันน่ะ แล้วเห็นอะไรอีกหรือเปล่า ยมทูตก็บอกว่าไม่ ฉันคิดว่าจะลองอีกครั้ง แต่เราเลิกกันก่อน
อย่าฝืนเกินไปเลย เธอน่ะจำเรื่องในชาติก่อนไม่ได้จริงๆ
มันก็จริง ถ้าชาติที่แล้วเธอเป็นน้องสาวฉัน ชาตินี้ก็เหมือนคนแปลกหน้าต่อกัน ฉันแค่หวังว่าจะได้ทำอะไรเพื่อเธอเมื่อได้เจอกันแล้ว เธอเป็นคนสวย อ่อนหวานและสง่างาม แต่ทำไมนิสัยเปลี่ยนไปขนาดนี้
เดี๋ยวคุณซันนี่นิสัยไม่ดียังไง
ไหนว่าเลิกกันแล้วจะโกรธทำไม เป็นแค่ยมทูตจะมาจีบน้องฉันได้ยังไง ฝันไปเถอะ เฮ้อ
ทำตัวเหมือนในละคร
ทางฝั่งซันนี่ เธอเริ่มสงสัยจึงถามอึนทักว่า นี่ยายพาร์ทไทม์เธอเชื่อเรื่องชาติก่อนกับเขาบ้างไหม อึนทักก็บอกว่าเชื่อ
เชื่อเหรอ
ว่ากันว่าชีวิตมนุษย์มีอยู่4ช่วง ช่วงแห่งการหว่าน ช่วงแห่งการรดน้ำ ช่วงแห่งการเก็บเกี่ยว และช่วงชื่นชมผลผลิต ฉันว่า4ช่วงนี้มันคงจะหมายถึงเรื่องของชาติที่แล้วและการกลับชาติมาเกิด ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณกับฉันตอนนี้เราอยู่ช่วงไหนกันแน่
มันก็ฟังขึ้นนะ เธอได้ยินมาจากไหน
ก็ได้ยินคนน้อยคนนี้พูดมาค่ะ
แล้วยังได้ยินอะไรมาอีกอะ
อึนทักจึงนึกถึงเรื่องที่ได้ยินจากคิมชินและบอกซันนี่ไปว่า คนที่ชื่อคิมซอน เธอเป็นคนที่กล้าหาญในด้านของความรักมากเลยค่ะ เมื่อซันนี่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงบอกให้อึนทักพาไปหาคิมชิน คิมชินจึงถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่
ควรพูดว่าเชิญนั่งก่อนสิ
อึนทักจึงเชิญให้นั่งและคุณอยากดื่มอะไรไหม
มีเหล้าไหมโซจู
ยมทูตบอกว่ามีเบียร์ครับเราชอบดื่มเบียร์กันมาก
หยุดไปเลยนะฉันไม่ได้พูดกับคุณ
ทำไมนิสัยเปลี่ยนไปขนาดนี้ จากนั้นคิมชินเอารูปวาดน้องสาวให้ซันนี่ดูและได้ถามเธอว่า
พอจะ จำอะไรได้บ้างไหม
ซันนี่บอกว่าเธอดูสวยและยังสาวตอนฉันอายุเท่าเธอฉันขี้เหร่มากอึนทักจึงชวนยมทูตออกไปข้างนอกและปล่อยให้ทั้งสองคนคุยกันบทสนทนาต่อไปนี้คิมชินได้บอกว่าน้องสาวของเขาเป็นใครแต่งงานกับใครและจบชีวิตยังไงเรื่องราวของเธอทุกคนน่าจะรู้มาบ้างแล้วผมขออนุญาตข้ามนะครับเมื่อซันนี่ได้ฟังเรื่องราวของน้องสาวคิมชินเธอรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจและถามว่าพระราชาเป็นยังไงเขาได้กลับชาติมาเกิดไหมคิมชินก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันที่จริงแล้วซันนี่เข้าใจคิมชินนะแต่จะให้เชื่อ 100% เลยก็คงยากและก็อีกอย่างคุณบอกว่าจดจำเรื่องราวได้ทุกอย่างก็จริงแต่ทำไมน้ำเสียงฟังดูเศร้าเหมือนอย่างกับว่านับตั้งแต่วันนั้นคุณก็มีชีวิตมาโดยตลอดคิมชินไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอะไรเขาบอกว่าตัวเองต้องทนอยู่กับความทรงจำแบบนี้มาทั้งชีวิตถึงคุณจะบอกว่าเป็นพี่ชายในชาติที่แล้วคุณก็ไม่ควรพูดจาเหมือนเราสนิทกันพี่น้องที่ไม่เจอกันนานก็ยังวางตัวไม่ถูกเลยจู่ๆจะให้ฉันยอมรับคนที่เพิ่งรู้จักว่าเป็นพี่ชายในชาติก่อนได้ยังไง
เพราะอย่างนั้นอย่าเพิ่งเศร้ามากนะคะ
เมื่อไม่มีอะไรเพิ่มเติมซันนี่จึงขอตัว จากนั้นเธอได้เจอกับยมทูตยมทูตเอาแต่เดินตามไม่พูดไม่จาสักคำซันนี่ถามว่าทำไมคุณไม่ห้ามยมทูตคิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์เขาไม่กล้าพูดคำนั้น
คุณนี่มันโง่ชะมัดเลย
ต่อมาสองหนุ่มได้มานั่งคุยกันคิมชินถามว่าซันนี่เป็นยังไงยมทูตก็บอกว่าเธอดูสบายดีแต่ฉันมีเรื่องสงสัย
รูปน้องสาวนาย ใครวาดเหรอ
วังยอน่ะเขาวาดรูปนั้นจากมุมมองของเขามันเต็มไปด้วยความแค้นความรู้สึกผิดและความโหยหารูปนั้นคงเป็นรูปสุดท้ายที่เขาวาด ทางด้านอึนทักเธอรู้สึกเป็นห่วงซันนี่จึงรีบมาดูที่ร้านและได้เจอซันนี่อยู่ที่ร้านพอดีสภาพเธอตอนนี้ดูอ่อนล้ามากหลังจากที่กลับมาความรู้สึกเจ็บปวดมันไม่เคยหายไปมันเหมือนมีใครบางคนมาเดินย่ำอยู่ในหัวใจฉัน
รู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกออกเป็นเสียงๆเลย
อึนทักก็เลยพาซันนี่กลับมาที่บ้าน เช้าวันปิดเทอมวันนี้เป็นวันสุดท้ายของนักเรียนทุกคนต่อจากนี้ไปจะเข้าสู่รั้วมหาลัยอึนทักที่ไม่ค่อยมีเพื่อนก็ได้แต่นั่งเหงาๆอยู่คนเดียวแต่ทว่าในตอนนั้นหัวหน้าห้องได้โทรหาเธอโทรหาแค่อยากทักทายและแสดงความยินดีหัวหน้าอยากให้ติดต่อกันบ่อยขึ้นหลังจากนี้เอาตรงๆก็คือเธออยากเป็นเพื่อนกับอึนทักมันทำให้อึนทักรู้สึกดีแปลกๆจากนั้นคุณครูได้เข้ามาเธอกล่าวแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนและบอกให้ผู้ปกครองเข้ามาแสดงความยินดีกับลูกตัวเองส่วนอึนทักที่ไม่มีใครความรู้สึกของเธอก็คงแบบผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันระหว่างนั้นเทพได้เดินเข้ามาเธอเข้ามากอดอึนทักและแสดงความยินดี แม่เธอจะต้องภูมิใจในตัวเธอมากแน่ๆอึนทักเองก็จำเธอได้แต่ว่าทำไม คุณถึงกอดฉันล่ะคะ ก็เพราะว่าเธอน่ารักไง ตอนที่ฉันให้พรเธอกับแม่ฉันมีความสุขมากอึนทักจำได้แล้วว่าที่แท้เธอคือยายคนนั้นและเธอก็คงเป็น จากนั้นเทพเดินไปหาครูและบอกว่านี่ยายหนู เป็นครูที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ แค่ใจดีบ้างไม่ได้หรือยังไง ต่อมาคิมชินได้มาหาอึนทักเขามาแสดงความยินดีที่เธอเรียนจบที่จริงไม่ได้อยากมาช้านะที่มาช้าเพราะฉันหาห้องไม่เจอดอกวามาไม่ได้เพราะติดงานส่วนเจ้ายมทูตก็เฮิร์ตหนักแต่ฝากแสดงความยินดีมาด้วยอึนทักจึงถามว่าแล้วสองคนนั้นเป็นใครสองคนนั้นไม่ได้มาเพราะเธอแต่มาเพื่อหวังจะเจอใครบางคน ทางฝั่งยมทูตกับซันนี่จึงได้คุยกันซันนี่ถามเรื่องค้นคว้าว่าไปถึงไหนแล้ว
เสร็จหรือยังคะ
ยมทูตก็บอกว่ายังไม่เสร็จซันนี่จึงเอาดอกไม้ให้ยมทูตฝากไปให้อึนทักยมทูตจึงเอาดอกไม้ให้ซันนี่
ทำไมเอามาให้ฉันล่ะคะ
เพราะผมตั้งใจแบบนั้นไม่ว่าผมเป็นใครผมอยากจะมอบดอกไม้ให้คุณสักครั้ง
คุณเป็นใครเหรอคะคุณคิมอูบิน
มันเป็นคำถามที่ยมทูตตอบไม่ได้อยู่ดี ทางด้านคิมชินเขาเอาสมุดบัญชีธนาคารมาให้อึนทักอึนทักบอกว่ายังใช้ไม่ได้ถ้าน้าไม่เซ็นยินยอมเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงฉันทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ทางฝั่งครอบครัวนะดูเหมือนพวกเขาจะพ้นโทษออกมาและมีเป้าหมายแรกก็คือจีอึนทักยังไงก็ต้องตามหาอึนทักแล้วเอาเงินจากเธอมาให้ได้ กลับมาที่ยมทูตเขามาหาคิมชินและบอกเรื่องอึนทักฉันได้บัตรรายชื่อของเธอจากโซโซไซตี้มันมาติดกันใน2 อาทิตย์แล้วนะคิมชินรู้ดีว่าจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้เขาต้องทำใจให้ชิน
นายคิดว่าจะหยุดมัน ได้ทุกครั้งเหรอ
ฉันจะหยุดมันได้ไหม
มันจะมาในเวลาที่นายหยุดมันไม่ได้
ฉันจะไม่ฟื้นอีกต่อไป ถึงจะเศร้าก็ตาม
นี่หนู จะต้องตายเหรอ
ตั้งใจฟังฉันให้ดีๆนะเธอต้องรีบดึงดาบนี่ออกถ้าไม่อย่างนั้นเธอจะต้องตายในเมื่อเธอเกิดมาเป็นเจ้าสาวกอบลินนี่เป็นชะตาของเธอ
โชคชะตาแบบไหนกัน
เมื่ออึนทักรู้แบบนั้นเธอมีความคิดอยู่3ทาง 1. หนูยอมตายดีกว่าพอเกิดใหม่ชาติหน้าหนูจะตามหาคุณเอง 2. หนูจะดึงดาบให้กับคุณถ้าเกิดหนูตายไปคุณอาจจะหาเจ้าสาวอีกไม่ได้เลย 3. ทำไมเราไม่ตายพร้อมกันจะได้ไม่มีใครเสียใจทีหลังคิมชินรู้สึกผิดที่ทำให้อึนทักมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ จีอึนทัก ฟังฉันนะ เธอจะไม่ตายหรอก ฉันไม่ยอมแน่ ฉันจะหยุดมันให้ได้ทุกครั้ง ฉันสัญญา ขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องเจอแบบนี้ หลังจากนั้นคิมชินก็ห้ามอึนทักออกไปข้างนอกแต่จะให้เธออยู่แต่ในบ้านก็ไม่ได้หนูจะทำทุกอย่างเหมือนที่เคยทำมาทำงานแล้วก็กลับบ้านจะใช้ชีวิตให้มีความสุขถ้าหากต้องจมอยู่กับความกลัวแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยแบบนั้นไม่เรียกว่าชีวิตหรอกค่ะ ทางด้านยมทูตเขาคิดว่าจะเอาแหวนไปคืนให้ซันนี่ดีไหมจึงตัดสินใจมาดูเธอที่ร้านแต่ว่าก็ไม่เจอใครในตอนที่เขาจะทิ้งแหวนไว้ให้ซันนี่นั้นซันนี่ดันเปิดประตูเข้ามามันทำให้เขาตกใจ ยมทูตจึงรีบไปหยิบแหวนแต่ซันนี่เดินมาซะก่อนเขาจึงเปลี่ยนแผนใส่หมวกหายตัวต่อหน้าซันนี่ซันนี่ทำหน้านิ่งเหมือนไม่เห็นอะไรเธอหยิบเอามือถือแล้วกลับไปข้างหลังยมทูตคิดว่าตัวเองรอดแต่มันไม่ใช่ซันนี่ย้อนศรกลับมาอีกทีพร้อมกับกิ่งไม้เขาสูงประมาณ184เซนรองเท้าหนา2นิ้วก็คงสูงประมาณนี้ ซันนี่ stun กับสิ่งที่เจอตอนนี้ในหัวของเธอมีคำถามมากมายผู้ชายคนนี้เป็นใครกันทำไมบางคนหายตัวได้แล้วทำไมคุณถึงไม่มีชื่อคุณเคยทำบางอย่างกับฉันแต่ตอนนี้ห้ามทำยมทูตก็บอกว่าผมไม่ทำผมจะปล่อยให้คุณจับได้ซันนี่ถามว่าคุณเป็นใครเขาก็บอกว่า ผมเป็น ยมทูตครับ ผมรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ผมก็ยังหวังตอนจบที่สวยงาม ผมไม่อยากให้มัน จบแบบโศกเศร้า ทางฝั่งอึนทักเธอปฐมนิเทศเพิ่งเสร็จและกำลังเดินเล่นรอบมหาลัยซึ่งมีเพื่อนผีเดินเป็นเพื่อนผีฝั่งซ้ายที่เห็นอึนทักแชทคุยหวานกับคิมชินเธอบอกว่าก็เคยมีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้มันมืดมนและอยากให้อึนทักไปเจอไอ้เลวนั่นอยากให้เธอไปถามมันแทนฉันเรื่องหนึ่งอึนทักก็ตกลงจะให้ฉันทำไงดีเพื่อนผีจึงพาอึนทักมาที่ทำงานของอดีตสามีก่อนที่จะขึ้นไปต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนอึนทักจึงขึ้นไปหาผู้ชายคนนั้นเธอบอกว่ามีเรื่องจะบอกเป็นเรื่องของภรรยาเก่าของคุณพวกเขาจึงออกมาคุยกันข้างนอกผู้ชายถามว่าคุณรู้จักภรรยาเก่าของผมได้ยังไงอึนทักก็บอกว่าฉันมีจิตสัมผัสค่ะและภรรยาคนเก่ามีเรื่องจะบอกกับคุณซึ่งเรื่องที่เธอจะบอกนั้นเป็นเรื่องความเป็นความตายผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ฆ่าเธอเขาผลักเธอตกจากที่สูงเพื่อเอาเงินประกันและหนีไปอยู่กับภรรยาคนใหม่อึนทักบอกว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินที่เธอจะแก้ได้และชายคนนี้คิดจะฆ่าอึนทักฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอคุยกับใครในเมื่อเธอรู้ความจริงแล้วก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่เด็กสาวตัวคนเดียวตกจากที่สูงมันเป็นเรื่องบังเอิญซะจริงๆอึนทักเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเป่าไฟ หลังแตกไปหนึ่งดีที่คิมชินมาช่วยได้ทัน จากนั้นเขาลากคอคนเลวมาที่สถานีตำรวจรีบไปสารภาพซะถ้าไม่อย่างนั้นฉันฆ่าแกแน่
คุณตำรวจผมฆ่าเมียตัวเอง
ทางด้านผีได้ขอโทษที่พาอึนทักไปเสี่ยงตายเธอแค่อยากจะพูดในสิ่งที่เธอไม่ได้พูดเมื่อหมดห่วงแล้วอึนทักจึงบอกให้เธอไปสู่สุคติ พอกลับมาบ้านอึนทักคิดว่าจะโดนดุแต่มันไม่ใช่คิมชินไม่ดุแต่เขาเป็นห่วงมากกว่า ทางฝั่งยมทูตรุ่นน้องมาบอกให้เขารีบส่งรายงานดวงวิญญาณที่หายไปอีกหนึ่งเคสเพราะทางโซไซตี้กำชับมาประมาณว่ายมทูตทำดวงวิญญาณหายไปอยู่2ดวงดวงแรกคือของอึนทักแต่เขารายงานไปแล้วอีกหนึ่งดวงเป็นวิญญาณร้ายตนหนึ่งเขาไม่รู้จะเขียนรายงานยังไงส่งไปก็หาเรื่องใส่ตัวที่แปลกคือมันไม่กลัวยมทูตแถมซ่อนตัวได้เก่งมากกลับมาที่อึนทักเพื่อนผีแนะนำให้รู้จักกับวิญญาณตนใหม่เธอบอกว่าเขาอยู่มานานมากและมีประสบการณ์หลบหนีจากยมทูตซึ่งผีตนนั้นก็คือพักจุงฮอนผีร้ายปากม่วงไม่ล้างมือพร้อมๆกับแลบลิ้นโชว์สาวไปหนึ่งทีนี่มัน คุณสมบัติของผีร้ายตัวโกงอย่างแท้จริง ยินดีที่ได้พบเจ้าคือเจ้าสาวของ Goblin สินะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน